ไอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเหี้ยหน้ายกโอ้
โอ้ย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 
ย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FadTalui นะครับผมต่อนะครับนี่ก็ต้นแล้วก็ จานเบลนะครับนี่ วันนี้ผมจะหลอกเฮ้ยไม่ได้หลอกดิ พาไปนั่งรถเล่นดีกว่า เขาไผ่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาจานเบลไปนั่งรถเล่นเขาไผ่นะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอพี่ไปมารับก่อน ดูว่ารถจะเป็นยังไงครับรถที่ว่าไว้ลุยเขานะครับ ไปดูกัน นี่รถที่เราจะไปลุยเขาไผ่กันนะครับ นี่ โคตรสูง <laughs> ไปขึ้นรถ
สูงจะเท่าอกแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่งหน้าเซ่โอ้โหนึกว่าจะนั่งหลัง
โอ้โห โอ้ยดัน โอ้ยดันไม่ขึ้นวะ
โอ้
เดี๋ยวดิโอ้โหจ้า
ไปลุยกัน
เอ้ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ ไปโอ้โหแค่ขึ้นก็ลำบากแล้ว ต้องปีนอ่ะจานเบล <laughs> สูงจัด ไป
บอกแม่งไม่รับสาย นะ ไปเล่นเซิร์ฟสงสัยแม่งเล่นเซิร์ฟไม่รู้
โอ้ยังสูงอะรถ ตัวแรง ไปลุยเขาไผ่กัน
คันนี้โหดเว้ยคันหน้าเราเนี่ยเฮ้ยดูดิ แบบอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับอย่างนี้เลยครับผม
โอ้ดู ทางมันแบบ รอดไหมเนี่ย
น่าจะได้ถอยอะผมว่า
เฮ้ยเสียชื่อดิ ถอยทำไมต้องไปต่อเนี่ย
ได้อันตรายครับผม
เบี้ยได้วะเห็นไหมเริ่มขึ้นแล้ว ล้อฟรีว่ะล้อฟรีว่ะ รอดไหมเนี่ย รอดเขาไหมวันนี้
เอา ไอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเหี้ยหน้ายกโอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
โคตรเสียวอ่ะ
ในกล้องไม่รู้เสียวไหมนะแต่คือข้างนอกเนี่ยโคตรเสียวเลย
โดนคว่ำมาเนี่ย
อุ้ยลงร่องลงร่อง
โอ้ย
เอาดิ
ติดนะ
ติด
ต้องใช้ลอกดึงแล้วครับอย่างนี้ลักษณะนี้ครับ
<laughs>
ลักษณะนี้ครับไปไม่ได้เลยครับผม
ถอยลงนิดนึงไว้ ไหลส่งขึ้นอีก ไปแล้วอ๋อ
โอ้โหโหดร้ายว่ะ
โอ้โหดร้าย
จัด
ไงจะรอดไหมรอบนึงเฮ้ยเอ๊บเอ๊บ ติดคานข้างล่างอ่ะ
โอ้ย เกือบแล้ว เกือบคว่ำแล้ว ขึ้นแล้ว สุดยอด ผ่านไปอีกหนึ่ง
จะขึ้นแกยกส่ง
โคตรเหนื่อยเลย อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เจ้าเก่าคันเดิมนะครับ โตโยต้า จะรอดเขานี้หรือไม่ โอ้ สุดยอด ล้อฟรีแล้ว นะครับมาแล้วครับ จัดอีกรอบ ต้องมีคนให้สัญญาณเพราะหลุมมันใหญ่มาก โอ้ยล้อฟรี ต้องให้มันพ้นตรงนั้นน่ะ มา
จานปั๊มหน่อยครับ
โอ้ย ไม่ขึ้น โอ้ รอดแล้วสุดยอด ยังไม่จบ เทคตัวอีกรอบ กองเชียร์เยอะ <laughs> กองเชียร์เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
โหนไว้โหนไว้โหนไว้
อุ้ยเกือบ <laughs>
เย็นไปยืนบนกันชนให้แกหน่อย
ทางโคตรโหดจุดนี้ <laughs> มันฟรีดินนะ มันไม่เกาะ <laughs> เออเออเออ วู้ฮู้ แล้ว ได้แล้ว
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ยอด เกือบไม่รอด <laughs> เกือบไม่รอด
ตอนแรกนึกว่าจะติดตรงนี้เนี่ย
ทางนี้มันโหดมากเลยนะ นี่พี่ไป
นี่บทจะได้นะ
ง่ายเลยเนี่ยตอนแรก
โอ้โห
โอ้โหคันนี้จับเต็ม
อันนี้ช่วงล่างโหด ไปเลย โอ้โห
ไปนิ่มเลย
คันนี้ชิว
แอบเลย
โอ้โห <laughs> ตอนพี่ป้ายขึ้นง่ายอ่ะ
โอ้นิ่มเลยคันนี้
สุดยอด เทคเดียวผ่าน
มาแบบไม่มีอะไรเลย
คันนี้เหมือนวิ่งทางธรรมดา เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรา จะไปวิบากจุดอื่นกันต่อนะ นี่ ตอนนี้เรานั่งข้างหลังนะ ดูแก๊งออฟโรดของเรา วันนี้เรามากันหลายคันนะครับ น่าจะ 7-8 คัน
ข้างหลัง
รับลมเปลี่ยนไปนั่งข้างหลังนี่แหละ
เรียบ ใครนำใครนำ คนไหนนำ
หาคันนำเราจะอยู่หลังๆ จะได้เก็บภาพช็อตเด็ด ไปกันเลย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยนั่งข้างในนิ่มๆไม่ชอบ เปลี่ยนไปนั่งข้างหลัง
ยิ้มเลยแกล้งเรา
โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย ทุกคนดูสภาพ นี่นะป่าดงดิบชัดๆโอ้ย รถนะ รับรองลอยหมด เออ โอ้ยสงสารรถเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย ม็อบหลบกิ่งไม้
ทางไม่ต้องมองแล้วเนี่ยกูหลบอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ยายยืนดูข้างบนนี้เป็นไร
โอ้ยยืนยังไงไม่ได้กิ่งไม้
นี่กิ่งไม้
หน่อย
มันลุยป่า มันลุยป่าเนี่ย เนี่ยมองด้านหลังได้อย่างเดียวเนี่ย
ติดเถาวัลย์นะตอนนี้ ติดตรงไฟ ออกได้ปะ นิดนึง ลงไม่ได้
เดี๋ยว
เนี่ยมันมีแต่ต้นไม้เนาะ มันน่าจะเป็นทางที่แบบไม่ได้มานานมากอะ
เนี่ย
โอ้ หมอบอย่างเดียวกู งานนี้ โอ้โอ้โอ้ย มีเสียงกิ่งไม้แบบคอยตีรถตลอดเลย มันคูดรถนะ กูนั่งแล้วกูนั่งลงไปแล้ว
ถอยถอยถอย ไปไป
นั่งหลังมีประโยชน์ดีกว่า
เอออยู่ให้มีประโยชน์บ้าง
เออ
โอ้ยทางลงโอ้โหยังโหด
อ๋อถึงแล้วเหรอถึงแล้วนี่หว่า
ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงเนินเกือกม้าแล้วนะครับโอ้ยเช็ดเลนกัน
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งหน้ารถ
เอาลงมา
แล้วก็มาเอวครับ
เดี๋ยวไปลงไปลงไปลงไป
เอา อะไร
ลงไป
ให้ต่อถ่ายใหม่รอบที่แล้วไม่รอด
ลงไปไหน
ไปนั่งข้างๆเนี่ยสองข้าง
ไม่นั่งเหรอ ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไง
ทำไมไม่ขึ้นตรงเนี้ย
อันนี้ครับเราจะขึ้นเนินเกือกม้ากันนะครับ นี่ครับเดินจุดสุดท้าย ล็อกไว้ โอ้ยแม่งเป็นเนินเลยว่ะ เปลี่ยน feel เปลี่ยน
โอ้ย
feel
โคตรชัน
ถ่ายท้อง เกาะไว้ก่อน
เออ เกาะแน่นๆ
แน่น
โอ้ โอ้ยโอ้ยดูหลุมดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยทาง
เลอะเลยว่ะ
โอ้พี่ไปโคตรเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงทางนี่ไง
โอ้ย
เยี่ยม
ยัง โอ้ยโอ้ยยุบ ทางแบบเป็นฝุ่น
โอเคผ่านรอด
ยังแบบสุดเลย อ้าว แล้วเอาแล้วจุดนี้แหละ
ถอยก่อนไม่ผ่าน
เนินนี้แหละ ลุ้นกัน
ส่งเลยไหม แรง ทางเราเหรอ
ไป โอ้
เป็นไงล่ะ
โอ้ โอ้ยดูฝุ่นดิดูทางที่ขึ้นมา โอ้ สุดจัด โอ้ดูควันดิ
ใช่ โคตรสุด
ไอ้เกียร์โฟใช่ไหม เกียร์ปีนอ่ะ
โคตรแรงอ่ะ เฮ้ยบรรยากาศรอบๆอู้เห็นวิวดูโคตรสวย ถึงแล้วดีทุกคนโอ้โคตรเหนื่อยเลย นั่งรถเหนื่อยเนี่ยแหละ โอ้คันนี้มาทางแบบเรียบๆไง ของเราขึ้นทางโหด สุดจัด <sighs> โอเคทุกคนนี่เราขึ้นมาถึงเนินเกือกม้าแล้วนะครับโอ้โหเห็นแล้วสงสารรถทางแบบโคตรโหด รถนี้แบบโดนแบบว่ากิ่งไม้นี่ข่วนแบบโอ้โห เสียดายรถอะ แต่พวกรถเขาไม่ค่อยสนใจเนาะลุยอย่างเดียวนะครับ โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับไว้ไปลุยต่อกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย